แปลงหน่วยยังไงแบบไม่ต้องจำสูตรครับ แน่นอนครับการจำสูตรจะรวดเร็วกว่า แต่เราก็อาจจะลืมได้ ดังนั้นพี่เชียร์จึงจะสอนวิธีนี้ไว้ครับ เผื่อว่านึกไม่ออกจำไม่ได้ก็ทำตรงๆเลยครับ นี่คือเฉลยนะครับ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที ซึ่งตัวนี้คือเฉลย แต่สมมุติว่าเรายังไม่รู้ก่อน ลงไปทำเลยครับ 36 เหมือนเดิมครับ กิโลครับ กิโล กิโลคือพัน 1 กิโลเมตรมี 1,000 เมตร 1 กิโลกรัมมี 1,000 กรัม กิโลคือพัน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนกิโลตัวนี้เป็นตัวเลขครับ คูณ 1,000 ครับ 1,000 มี0 3 ตัว เมตรตัวนี้ไปอยู่ข้างหลังนะฮะ เห็นไหม 36 กิโลเมตรเหมือนเดิม ต่อ 1 ชั่วโมง ต่อชั่วโมงตรงนี้จะหมายถึงต่อ 1 ชั่วโมงครับ ข้างล่างจึงเปรียบเสมือน 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมีทั้งหมด 3,600 วินาทีครับ 3,600 วินาที เปลี่ยนจาก 1 ชั่วโมงเป็นวินาทีเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันจึงเป็นหน่วยวินาทีได้เลยครับ ดังนั้น 00 ตัด 00 ทิ้ง 36 ตัดกับ 36 ทิ้ง จึงได้เท่ากับ 10 ในหน่วยเมตร per sec นั่นเองครับ ถ้าใครเข้าใจตรงนี้แล้ว อยากได้สูตรในการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วนะฮะ ก็คือคูณกับ5ส่วน18 ได้เลยครับ จับตัวนี้คูณกับ5ส่วน18 18 ตัดตัวนี้ที่ 2 2คูณ5จึงได้ 10 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ